สถานการณ์จนถึงขณะนี้ผมยังเรียนหุ้นส่วนเหมือนเดิมฮะ ถ้าคู่ขัดแย้งนะครับยังไม่ออกไปนะครับความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมร ก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆและการเกิดขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ก็พร้อมจะเกิดการประทะอีกครั้งหนึ่งจนกว่าคู่ขัดแย้งในส่วนของสองตระกูลต้องพ้นจากอำนาจนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ก็มาอยู่นอกสถานที่เดินทางมาต่างจังหวัด นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องราวระหว่างไทยกับเขมร นะครับก็หวิดจะเกิดการประทะกันอีกรอบหนึ่ง นะครับในขณะเดียวกันเรื่องของการเจรจาระหว่างสหรัฐกับทางฝั่งรัสเซียแล้วก็ยูเครน กำลังเป็นประเด็นร้อนๆ เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ก็มีการโทษคนอื่นไว้ก่อนฮะทรัมป์ก็อาจโจไบเดนนะครับผลักดันจีนรัสเซียสัมพันธ์แน่นปึกนะครับสะท้อนความเป็นเจ้าโลกของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกา นะครับ ในช่วงสุดสัปดาห์ได้กล่าวหาโจไบเดนเป็นผู้นำคนก่อนลากสองศัตรูโดยธรรมชาติของอเมริกันคือรัสเซียและจีนใกล้ชิดกันโดยไม่ได้ตั้งใจซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีสำหรับวอชิงตัน คำกล่าวอ้างที่มีขึ้นหลังจากการประชุม summit ระหว่างเขากับประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินของรัสเซีย เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาซึ่งมุ่งปัญหาทางออกในความขัดแย้งเรื่องของ ยูเครน กระแสแบนโค้กเป็นเหตุปรากฏว่าฮุนเซนโบย ศัตรูไทยนะครับวางกับดักปั่นกัมพูชาให้มีปัญหากับทางฝั่งสหรัฐอเมริกา ข่าวจากฮุนเซนประธานวุฒิสภาของกัมพูชาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเรียกร้องให้พลเมืองอยู่ในความสงบและพิจารณาอย่างระมัดระวังในการบอยคอตโคคาโคล่า กรณียกเลิกสัญญาจ้างพรีเซนเตอร์นะครับแรปเปอร์ดังชาวเขมรนะครับล่าสุดสื่อมวลชนเขมรได้รายงานเพิ่มเติมว่า อดีตนายกรัฐมนตรีรายนี้เตือนว่าเป็นความพยายามของศัตรูที่หวังจะผลักให้กัมพูชา เป็นศัตรูกับทางฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับจบได้สวยฮะทรัมป์ก็มีการสัญญา รับประกันความมั่นคงกับทางฝั่งของยูเครนนะครับเตรียมประชุม summit ปูตินกับเซเลนสกี้ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกานะครับบอกกับประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ว่าอเมริกันจะช่วยรับประกันความมั่นคงแก่ยูเครนในข้อตกลงหนึ่งที่ยุติสงครามกับมอสโก แต่ขอบเขตการช่วยเหลือ ใดๆนั้นนะครับไม่ชัดเจนพร้อมเผยเขาเริ่มจัดเตรียมซัมมิตสันติภาพระหว่างผู้นำยูเครน กับ วลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย ตามหลังการเจรจาอันเข้มข้นกับเซเลนสกี้ พวกผู้นำยุโรปที่ทำเนียบขาวอย่างเป็นทางการ ในขณะที่ อีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเรื่องน่าละอายนาฬิกาสวิส ชื่อดังนะครับแถลงเสียใจ หลังจากที่มีการสั่งให้ นายแบบทำท่าล้อเลียนตาหยีนะครับชาวจีน สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าผู้ผลิตแบรนด์ดังสวิสนะครับออกมาขอโทษพร้อม ดึงป้ายโฆษณาเหยียดสีผิวคนจีนออกไป หลังกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ ในโซเชียลมีเดียของจีน ถึงภาพนายแบบเอเชียสวมนาฬิกาข้อมือสองข้างแตะที่หางตา เพื่อทำตาตี่เป็นการล้อเลียนคนจีน ในขณะที่ไต้หวันย้ำหลักการ พึ่งตนเองนะครับหลังทรัมป์โวสีจิ้นผิงนะครับรับปากจะไม่บุกยึด หากตนเองยังคงเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา กระทรวงการต่างประเทศของไต้หวันออกมาย้ำหลักการพึ่งพาตนเองในด้านความมั่นคง โดยเป็นการตอบโต้จากกรณีที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาออกมาแถลงว่าได้ยื่นคำยืนยันของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับว่าจะไม่ใช้กำลังบุกไต้หวัน ในระหว่างที่ตนเองเป็นผู้นำของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา ในขณะที่คิมจองอึนผู้นำของเกาหลีเหนือนะครับลั่นเกาหลีเหนือต้องขยาย คลังแสงนิวเคลียร์นะครับชี้สหรัฐอเมริกาโสมใต้ซ้อมรบบ่งบอกเจตนาการเผชิญหน้า คิมจองอึนผู้นำของเกาหลีเหนือระบุว่าประเทศของตนจำเป็นต้องขยายคลังแสงนิวเคลียร์อย่างรวดเร็วและเรียกการซ้อมรบระหว่างสหรัฐกับเกาหลีใต้ว่าเป็นการแสดงออกอย่างชัดเจนถึงเจตจำนงที่จะยุสงคราม ตามรายงานของสื่อของเกาหลีนะครับในขณะที่เซเลนสกี้ได้มีการเปิดเผย เรื่องการค้ำประกันความมั่นคงของยูเครน จะจัดทำแล้วเสร็จภายใน 10 วัน ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้แห่งยูเครน ภายหลังการประชุมหารือกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย ขออภัยฮะภายหลังการประชุมหารือร่วมกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกา และบรรดาผู้นำยุโรปว่าการค้ำประกันความมั่นคงสำหรับยูเครนน่าจะจัดทำรายละเอียดแล้วเสร็จภายใน 10 วัน แหล่งข่าวด้านอียิปต์ก็มีการเปิดเผยว่าฮามาสกับอิสราเอล รับข้อเสนอนะครับหยุดยิง 60 วัน เตรียมตัวนะครับปล่อยตัวประกัน ครึ่งหนึ่ง กลุ่มฮามาสได้บรรลุข้อตกลงกับอิสราเอลเกี่ยวกับการเสนอหยุดยิงทั้งหมด 60 วันรวมถึงการส่งคืนตัวประกัน ครั้งหนึ่งที่ถูกคุมตัวในฉนวนกาซากลับประเทศและปล่อยตัวประกันชาวปาเลสไตน์บางส่วนตามข้อมูลของแหล่งข่าวของอียิปต์ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องขนลุก บริษัทจีนพัฒนาหุ่น AI นะครับมีมดลูกเทียมนะครับเพื่อให้กำเนิดบุตร เป็นครั้งแรกของโลก สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าย่างก้าวความสำคัญของมนุษยชาติ นะครับอย่างไม่น่าเชื่อเมื่อบริษัทจีนออกมาประกาศ ชวนขนลุกว่ากำลังมีการพัฒนาหุ่นยนต์ AI ที่มีมดลูกเทียม ฝังเพื่อให้บริการอุ้มท้องให้กำเนิดทารกมนุษย์เป็นครั้งแรกของโลก และคาดจะสามารถเปิดตัวหุ่นดังกล่าวได้ในปี 2026 นะครับในขณะที่ เขมรสอแววตอนนี้สาหัสฮะปรากฏว่าสื่อของเขมรก็อดโอยนะครับ เขมรกำลังเจอมรสุมทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่นะครับหลายด้านจากการ เปิดศึก กับทางประเทศไทย สื่อมวลชนของเขมรเผยแพร่บทความระบุถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจ ที่คนเขมรต้องเผชิญนะครับท่ามกลางศึกพิพาทตามแนวชายแดนโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคการท่องเที่ยวภาคแรงงานรวมถึงเงินที่แรงงานข้ามชาติกัมพูชาเคยทำงานในไทย ส่งกลับไปหล่อเลี้ยงครอบครัวในแต่ละเดือนเว็บไซต์เขมรไทม์ได้มีการรายงานว่าทหารกัมพูชาและทหารไทย นะครับปะทะกันบริเวณ สามเหลี่ยมมรกต แนวชายแดนร่วมระหว่างกัมพูชาและไทยและลาวการเผชิญหน้าทำให้มีทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนายและจุดชนวนความเสื่อมทรามลงอย่างหนักในความสัมพันธ์ของทวิภาคีและมีการปิดด่านนะครับแล้วก็มีการเหยียบกับระเบิดเกิดขึ้นสุดท้ายเขมรกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ ลำบากในเรื่องของเศรษฐกิจในขณะที่เขมรได้ทีนะ เย้ย ไทยโดนวิจารณ์อย่างหนักนะครับบอกจิรยุโฆษกรัฐบาลนะครับกลับกรอกล้มเชิญล็อบบี้ยิสต์ไปดูประเทศไทย ขแมร์ไทม์สื่อมวลชนของเขมรนะครับอ้างว่าไทยกำลังเผชิญเสียงวิจารณ์ต่อการถอนคำเชิญ ไมเคิลอันฟอโรนะครับล็อบบี้ยิสต์ชาว สหรัฐอเมริกาที่เขมรจ้างมา เดินทางเยือนเพื่อสังเกตการแนวชายแดนนะครับหลังเขาทราบข่าวอย่างกว้างขวาง เกี่ยวกับความตึงเครียดแนวชายแดนระหว่างไทย กับทางฝั่งของเขมร เรื่องของการเจรจานะครับระหว่างยูเครน กับสหรัฐอเมริกาหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเข้าไปทำการเจรจากับทางฝั่ง รัสเซีย ผลการเจรจายูเครน นะครับต้องการที่จะได้พื้นที่แคชเมียร์คืนทั้งหมดนะครับจากทางฝั่งของยูเครน พื้นที่ไหนยึดไว้แล้วนะครับก็จะต้องตกเป็นของรัสเซียต่อไป นะครับในขณะที่การประชุมซัมมิต ระหว่างสหรัฐอเมริกากับยูเครนจนถึงขณะนี้สหรัฐอเมริกาก็รับประกันนะครับการล่มสลายของทางฝั่งยูเครน โดยจะมีการวางข้อตกลงภายใน10วันนะครับว่าสหรัฐอเมริกาจะค้ำประกันอย่างไร ถ้า รัสเซีย นะครับจะมีการ ยึดหรือคืนพื้นที่บางส่วนนะครับอย่างเช่นแคชเมียร์ก็ต้องการยึดนะครับยึดพื้นที่บางส่วนแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือว่าห้ามยูเครน เข้าร่วมกับองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตซึ่งตอนนี้ยูเครนก็ยอมรับนะครับเงื่อนไขและอยู่ระหว่างการ ร่างเงื่อนไขอย่างเป็นทางการ เรื่องของปัญหาเขมรกับไทย นะครับตอนนี้ยังคงเกิดข้อพิพาทเกิดขึ้นไทยมีการเชิญทูต8ประเทศเดินทางไปดูพื้นที่บริเวณชายแดนไทยเขมร ปรากฏว่าทหารเขมรก็ออกมาก่อความวุ่นวาย อ้างว่าไม่ได้รับรายงานนะครับจนเกิดการปะทะคารมกันเกิดขึ้นระหว่างไทยกับเขมร ต่อหน้านะครับทูตทหารทั้งหมด8ประเทศ นะครับขณะเดียวกันสภาวะเศรษฐกิจของเขมรตอนนี้เข้าสู่สถานการณ์ที่วิกฤตนะครับตอนนี้คนเขมรกว่า 800,000 คนที่ หนีกลับประเทศของตัวเองและเป็นแรงงานนะครับปรากฏว่ากำลังแห่เข้ามายังประเทศไทยเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่ทหารสามารถทำการจับกุมตัว นะครับแรงงานต่างด้าวที่แห่เข้ายังประเทศไทยได้เป็นจำนวนมากต่อวัน สถานการณ์จนถึงขณะนี้ผมยังเรียนหุ้นส่วนเหมือนเดิมฮะ ถ้าคู่ขัดแย้งนะครับยังไม่ออกไปนะครับความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมร ก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆและการเกิดขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ก็พร้อมจะเกิดการประทะอีกครั้งหนึ่งจนกว่าคู่ขัดแย้งในส่วนของสองตระกูลต้องพ้นจากอำนาจนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ